เข้าไปดูในบ้านสิ ห้องน้ำของพวกเราเลอะเทอะไปหมดเลย
แต่ยกหนูทำไม
นายเอ็กซ์พูด
ถ่ายได้ไหม
พวกนกเป็ดน้ำเปิดน้ำจนเต็มอ่างของเรา
ไม่ได้
แล้วคงจะว่ายเล่นทั้งคืน มีขน
ไม่
ทำไม
นกเต็มไปหมดเลย
บอก
ฟิลิปเสริม
ทำไม
แล้วถ้าหนูไม่ถ้าหนูไม่อยากให้จ่ายอ่ะ
นกเป็ดน้ำชอบเล่นน้ำฉันดีใจที่มันมีความสุขคุณเอ็กซ์พูด
ทำไมล่ะ
หนูอยากให้จ่ายเออ
ทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นที่บริเวณทะเลสาบ
เธอรักใครเธอรักใครจ๊ะ
ปังมีคนยิงสัตว์อีกแล้วฉันอุทาน
หนู
รักใครบอกกันรักใคร
คนนี้เป็นจิมคูเปอร์เขากับลูกชาย
อยากแม่
รักทำไม
อีกสามคน
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ้าแม่ใส่ว่าหนูให้หนูเลยอยากแม่
ชอบล่าสัตว์เป็นบ้าเป็นหลัง ชอบกันทั้งครอบครัวเลย คุณเอ็กซ์พูด
เฮ้ย
ฉันชักโกรธขึ้นมาสุดขีด
แม่
เกี่ยวอะไรกัน
แม่ให้เหรอ
ความโกรธของฉันกระจายไปทั่วร่าง
กางเกง
ปลายนิ้วของฉันเจ็บแป๊บๆฉันรู้สึกว่ามีพลัง
ไอ้ได้เจ๊ของใคร
กางเกงของไอเตอร์
บางอย่างเกิดขึ้นในร่าง
อะไร
ฉันหันหลังกลับแล้ววิ่งไปที่ทะเลสาบ
นะ
กางเกงของแม่
อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เอีย
กางเกงของไอเตอร์
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเธอจะไปไหน ไปหาพวกคูเปอร์ค่ะ ฉันร้องตอบกลับไป
แม่
ไปทำไมหรือคอยดูก็แล้วกันค่ะ
แม่ แม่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 จอยเชื่อ
คืนนี้พวกนั้นต้องนอนในรังบนต้นไม้แน่ๆ
อะ
แม่แม่
ต้องไปนอนในรังกันทุกคนแน่เลยฉันตอบ
แม่จอยที่จะเจใจ
คือกระดูก
ที่จะดู
ใช่
เปิดละ
จะดูเธอ
กระดูกแม่สิ
จะไม่แต่เชื่อเนี้ยเหรอ่
ใช เอ๊ะเธอเป็นลูกใคร
พูดอะไร
แม่
ลูกใคร
เออให้แม่เปิดตั้งนานละ
ไอ้แม่
ลูกแม่
ทำไมเขาไม่เปิดให้ลูกดูอ่ะ
ใช่
ลูกแม่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวน้ำ
และพ่อชื่ออะไร
ตาที่พี่ปอ
<laughs>
บุปุ่นนี่นะ
อ่ะแล้วหยิบไปทำไมอ่ะพ่อจะเปิดแล้วเมื่อกี้
พ่อชื่อพี่ปอแล้วแม่ล่ะ
แม่ก็ชื่อแม่
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อแม่
อ่า
เอาดีๆแม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อพ่อ
แล้วพ่อชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อพ่อ
แล้วเธอเป็นลูกใคร
แม่
เป็นลูกแม่คนไหน
แม่แม่ตัวนี้
หนา
ใช่ ตามแม่หนูและแม่นะ
แม่ก็รักหนูนะ
ถ้าถ้าดูที่แม่ดอกแบบแม่หนูก็ดูที่แม่คือทูโทต่อแม่หนูก็ดูที่
ชุดอะไรนะชุดอะไรนะ
ทูโทเช้า
ชุดไดโนเสาร์
ใช่
อ๋อ
ดูที่แม่ซื้อนะถึงมาให้หนูนะ
อ้าวแล้วหนูชอบไหมคะ
ชอบ
แม่ขอบคุณนะที่เธอเกิดมาเป็นลูกแม่
ค่ะ ค่ะ หนู
เปิดเปิดเลย
หนูอะได้แล้วนะ
คันหู
อะไรนะ
หนูอะได้แล้วนะ
บอกใคร
บอกแม่อะ
บอกว่าไง บอกว่าไง
บอกว่าหนูอยากแม่นะบอกแล้ว
ไหนบอกใหม่บอกใหม่บอกใหม่
หนูอยากแม่นะ
<laughs>
อยากคิดว่า
รักแค่ไหน
แม่ดาวฟ้า
ฟ้าไหน